ผมเสียอารมณ์ที่ต้องจ่ายราคาต่างชาติสิบเท่าจากคนไทยนะ ผมไม่ได้เสียอารมณ์ที่เสียเงิน ผมเสียอารมณ์ที่ไม่ได้มียุติธรรม
เรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย แต่ก็ต้องเสียความรู้สึกกับสิ่งนี้นะครับที่เขาได้มีการอัดคลิปลง TikTok เนี่ย ก็คือเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวน้ำพุร้อนนะครับแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ มีการเก็บค่าบริการเนี่ยแพงกว่าคนไทยสิบเท่า เขาบอกเขาเสียความรู้สึกมาก แต่เรื่องราวนี้เผยแพร่ออกไปนำมาซึ่งดราม่าแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ต่างคนต่างมุมมองออกไปเนี่ยนะครับ มีรายงานนะครับคลิปของหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับเขามีการอัดคลิปลง TikTok พร้อมกับระบุข้อความนะครับบอกว่าผมเสียอารมณ์ที่ต้องจ่ายในราคาต่างชาติสิบเท่าจากคนไทยนะ ผมไม่ได้เสียอารมณ์ที่เสียเงิน ผมเสียอารมณ์ที่ไม่มีความยุติธรรม แต่ที่นี่ดีนะแช่ได้นะพุร้อนชอบที่นี่ชอบที่นี่มีธรรมชาติด้วย แต่ผมต้องจ่ายสองร้อยนะส่วนคนไทยยี่สิบบาท เวลาแบบนี้ผมรู้สึกอยากออกจากไทย ที่ญี่ปุ่นถ้าเลือกชาติผิดกฎหมายนะ ที่จริงไม่ได้เลือกชาติแต่เลือกหน้าตา คนไทยใหญ่คนพม่าไม่มีบัตรประชาชนแต่เข้าได้เลยนะ เพราะว่าหน้าตาเหมือนคนไทย พร้อมกับระบุทิ้งท้ายบอกว่าคุณรู้สึกยังไงขอคอมเมนต์ด้วย คลิปดังกล่าว นักท่องเที่ยวรายนี้เขาไปเที่ยวที่น้ำพุร้อนในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ลองไปชมคลิปครับ
ผมเสียอารมณ์ที่ต้องจ่ายราคาต่างชาติสิบเท่าจากคนไทยนะ ผมไม่ได้เสียอารมณ์ที่เสียเงิน ผมเสียอารมณ์ที่ไม่ได้มียุติธรรม แต่ที่นี่ดีนะ อ่าแช่ได้น้ำพุร้อน ชอบที่นี่ มีธรรมชาติด้วย แต่ผมต้องจ่ายสองร้อยนะ คนไทยแค่ยี่สิบบาท เวลาแบบนี้ผมรู้สึกอยากออกจากไทย ญี่ปุ่นถ้าเลือกชาติผิดกฎหมายนะ ที่จริงไม่ได้เลือกชาติแต่เลือกหน้าตา คนไทยใหญ่คนพม่าไม่มีบัตรประชาชนแต่เข้าได้เลยนะ เพราะว่าหน้าตาเหมือนคนไทย คุณรู้สึกยังไงขอคอมเมนต์ด้วย
นี่ก็คือเขาไม่ค่อยพอใจนะครับที่มีการเก็บค่าบริการเขาสิบเท่านะครับคนไทยเนี่ยยี่สิบบาท เขาถูกเก็บสองร้อยเขาบอกเขาไม่พอใจมากในประเด็นนี้เขาไม่ ไม่ใช่ไม่พอใจที่เสียเงินแต่ว่าเขาบอกมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีการเข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากหลากหลายแง่มุม ส่วนใหญ่ ก็ระบุครับว่าเห็นด้วย กับการเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าว ก็คือสองร้อยเนี่ยเพราะว่าหลายแห่งในหลายประเทศเนี่ยก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียม กับการเข้าสถานที่ท่องเที่ยวแตกต่างกับคนในท้องถิ่นหรือในชาตินั้นๆออกไป อยู่แล้ว ซึ่งทางผู้โพสต์เนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์อีกครับ บอกว่าผมไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ คิดว่าชัดเจนแล้วนะ เพราะว่าผมพูดภาษาไทย ผมจ่ายภาษีเหมือนกัน สมมุติผมเกิดที่พม่า แล้วย้ายมาที่นี่ วงเล็บหน้าตาคนไทย จะคิดเหมือนกันไหมครับ นี่นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ท่องเที่ยวเพียงแต่ว่าเขาไม่อยู่ไทย แต่เขาก็เป็นชาวต่างชาติ แต่ถูกเก็บแบบนี้ ประมาณนี้ ขณะที่หลายคอมเมนต์ก็บอกครับว่าเขาพูดมีเหตุผลนะ เออ หลายคนก็ก็เห็นด้วยกับคนที่นำคลิปมาโพสต์ นักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยก็บอกว่าก็เห็นมีเหตุผล ถ้าเราไปญี่ปุ่นเราไปเที่ยวภูเขาฟูจิ เขาเก็บราคาเราสิบเท่าเราก็คงคิดเหมือนเขา ที่ญี่ปุ่นทำเหมือนกันไหม แบ่งชาติผิดกฎหมายเนี่ยเท่ากับไม่มีสองราคา อีกคนบอกเรามองว่าคนไทยเนี่ยจ่ายถูก เพราะมันเป็นสวัสดิการ และเสียภาษีหลักไปแล้ว จึงได้ราคาพิเศษ แต่ราคาคนต่างชาติเนี่ยมันเป็นราคาปกติที่เขาเรียกเก็บเพื่อที่จะบำรุงพื้นที่อุทยาน คือสมบัติของชาติคนในชาติก็มีสิทธิ์ใช้ในราคาถูกกว่า เพราะมันคือสวัสดิการ ญี่ปุ่นมันเก็บภาษีนักท่องเที่ยวขาออกพันเยน เยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีเก็บภาษีรวมในบิลโรงแรมเนี่ยวันละ ร้อยถึงสามร้อย ทุกประเทศเนี่ยมีวิธีหาเงินที่ต่างกัน เราไปต่างประเทศค่าเข้าแต่ละที่ก็โหด นี่บางคนบอก บางคนก็บอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบอย่าไป มันจะไม่สบายใจ เรามีสิทธิ์เลือก ลองหาดูประเทศที่ยุติธรรม แล้วไปเที่ยวอย่างสบายใจ นี่ก็แนะนำ ส่วนมากหลายคนก็เห็นด้วย ถ้าไปญี่ปุ่นถูกเก็บนี้เราก็อาจจะไม่โอเค แต่บางส่วนก็มองว่านี่มันเป็นการคิดแบบอัตราปกติอยู่แล้ว หลายๆชาติเขาก็ทำกันนะครับ ก็เป็นแง่มุมที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน ข่าวไวไทยนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ